ค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้ป้าหยาดก็จะมาแจ้งนะคะว่าเอ่อจะมาแจ้งว่าจำเลยของป้าหยาดที่สกลนครนะคะไม่เคารพกฎหมายนะคะ ทั้งๆที่โดนศาลสั่งคำพิพากษาออกมาแล้วนะคะจำเลยอ่ะศาลสั่งให้จ่ายค่าสินไหมป้าหยาดนะคะสามหมื่นแล้วก็โดนค่าปรับไป ส่วนค่าปรับป้าหยาดไม่ได้สนใจเพราะว่าค่าปรับศาลนี่ก็อยู่ที่เอ่อศาลนะคะ แต่ของป้าหยาดสิคะป้าหยาดเป็นโจทก์ค่ะนะคะจำเลยไม่เคารพกฎหมายนะคะ ไม่ยอมจ่ายค่าสินไหมนะคะ เดี๋ยวเอ่อเกือบครบเดือนแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะป้าหยาดเป็นโจทก์เดี่ยวๆเลยนะคะ ซึ่งค่าสินไหมก็สูงอยู่แต่จำเลยไม่ยอมไปวางนะ เอฟ ซี ขาดูสิคะเวลาป้าหยาดตกเป็นจำเลยนะป้าหยาดเคารพกฎหมายมันคะแบบว่าแมนๆเนาะเออ คือเราผิดเราต้องใช้ค่าสินไหมก่อนแต่จำเลยของป้าหยาดค่ะศาลคำพิพากษาไปแล้วลงโทษ ค่าปรับสูงด้วยอ๋อค่าปรับศาลเกือบแสนค่ะนะคะ แล้วก็ค่าสินไหมเนี่ยไม่ยอมมาไปวางให้โจทก์เพราะฉะนั้นอย่ากระพริบตานะคะ เวลาป้าหยาดเป็นจำเลยป้าหยาดก็น้อมรับผิด แต่ถ้าป้าหยาดเป็นโจทก์นะคะจำเลยไม่ชดใช้ค่าสินไหมป้าหยาดเล่นสุดนะคะ เอฟ ซี อย่าลืมนะคะอ่าก็ชงช่วงอ่าไม่เกินสองเดือนถ้าคำอุทธรณ์ป้าหยาดได้ยื่นอุทธรณ์ไปเหมือนคดีใหญ่นะคะว่า คำพิพากษาออกมาอย่างนี้โทษจำเลยเบาไปหรือเปล่าเรียกยิ่งจำเลยไม่สำนึกเราสามารถยื่นอุทธรณ์ได้นะคะ แต่ว่าป้าหยาดไม่ไม่เน้นให้ลงคลิปขอโทษนะเพราะว่าโลกโซเชียลนะมันมันไม่ได้มีผลกับป้าหยาดเท่าไหร่คือ คำพิพากษามีผลกว่าเพราะฉะนั้นนะคะ เอฟ ซี ขา อย่าลืมนะคะต้องติดตามช่องเจ๊เพชรปอยเปตนะคะเจ๊เพชรปอยเปตเป็นโจทย์นะคะที่จำเลยเบี้ยวค่าสินไหมตามคำพิพากษานะคะเดี๋ยวจะรอชม เอฟ ซี อยากเห็นไหมคะว่าการอุทธรณ์คดีเนี่ยเราต้องการให้จำเลยรับโทษหนักกว่าเดิมนะคะแล้วก็ต้องจำเลยไม่จ่ายค่าสินไหมตามคำพิพากษาเนี่ยเราจะมีการยื่น ยื่นเอกสารไปไปแถลงศาลค่ะอันนี้เป็นหน้าที่ของทนายเนาะแถลงศาลเสร็จก็จะเอาคำพิพากษาว่าต้องจ่ายค่าสินไหมให้ป้าหยาดเนี่ย โดยที่ไม่จ่ายก็จะไปยื่นที่บังคับคดีทำการยึดทรัพย์รอชมนะคะ เอฟ ซี มันจะมีอ่าให้ความรู้สำหรับใครก็ตามที่เป็นโจทก์และจำเลยเบี้ยวนะคะไม่จ่ายเงินค่าสินไหมตามคำพิพากษานะคะเราสามารถไปยึดทรัพย์ได้แต่ว่าใช้เวลานะคะก็เหมือนมีอะไรเราก็ยึดตรงนั้นเพื่อมาจ่ายค่าเสียหายที่ศาลสั่งให้เราก็คือ ตามคำพิพากษากันไม่ว่าค่าสินไหม หรือจะเป็นคดีรถชนคดีอะไรก็ตามที่มีค่าคดีแพ่งนะคะเพราะฉะนั้นอย่ากระพริบตานะคะป้าหยาดนี่เป็นทั้งโจทก์และจำเลยนะคะภายในสองวันติดๆจะเป็นโจทก์นี่ก็ค่าสินไหมสูงอยู่นะคะค่าปรับศาลของจำเลยก็สูงแต่วันนี้โชคดีค่ะเป็นจำเลยที่มีความสุขมากคือรับสารภาพจบจ่ายเบานะคะแล้วก็โทษอาญาก็น่าจะเบาด้วยนะคะนี่เป็นข้อกฎหมายนะคะ เอฟ ซี ขาอย่าลืมติดตามช่อง เจ๊เพชรปอยเปตนะคะ ผู้ที่มีตำแหน่งเป็นโจทก์และจำเลยวันนี้ เป็นจำเลยเสียงก็จะเบานิดนึง แต่เวลาเป็นโจทก์นี่จัดหนักจัดเต็มนะคะ ตามกฎหมายเนาะ เอฟ ซี เนาะแต่จำเลยของป้าหยาดเป็นใครไม่ทราบนะคะ คือไม่กล้าบอกนะคะ เพราะว่ามีหลายคนจำเลยของป้าหยาดเนี่ยหลายคนแล้วนะคะที่ กำลังดำเนินการอยู่ก็กำลังมีนะคะ ตอนนี้กำลังจะอุทธรณ์ก็มีตามคำพิพากษาก็มีนะคะ ตอนนี้ไปไหนมาไหนป้าหยาดก็ต้องระวังตัวนิดนึงนะ เอฟ ซี เพราะว่าอันตรายสองวันที่เงียบๆไปสกลมานะคะ กลัวโดนตีข้างศาลอีกนะคะ เพราะว่าเป็นโจทก์ เป็นโจทก์นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เอฟ ซี เวลาทำช่องทำอะไรเหมือนกันอย่าไปไว้ใจพวกอวตารหรือใครก็ตามมาคุยหลังบ้านเรา เวลารวมทั้ง เอฟ ซี บางคนนะ เวลาเขาดีกับเราโกรธโกรธอ่าไอตัวนู้นก็จะมาดีกับเราพอโกรธเราก็จะเอาคำที่เราคือซวยอ่ะเออเขาเรียกว่าซวยเพราะไอ้พวกอ่าเปรตช่างยุหรือว่า เอฟ ซี สายบาปสายเสี้ยน คือเอาคดีมาให้เรา เพราะฉะนั้นดูดีๆนะ พวกนี้มันจะหิวแสง หิวแสงแฝงมาแบบว่าอยากมาช่วยนู่นเนี่ยโอ้ยเจอด้วยตัวเองอะน่ากลัวเด้อ เอฟ ซี สิฝากไว้เนาะเออตอนนี้นะคะตอนนี้รังโง่หายไปไหนจ้าตะกแตนปะตังกา ใครเห็นตะกแตนปะตังกาบ้างคะ บอกนะว่าอึ่งน้อยหรือคางคกไฟคิดถึงสี่ห้าหกนี่เราจะไปปรากฏกายที่ชายทะเลนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปเที่ยวอ่อไปทางวังน้ำเขียวโคราชนะคะ ก็จะไปโผล่ตามทะเลก็ยังจะไม่ไร้สดมากนะคะ เอฟ ซี เพราะกลัวโดนทำร้ายค่ะเนาะเดี๋ยวโดนทำร้ายยังไม่ทันขึ้นศาลก็แย่เลย ช่วงนี้ก็สวยพิเศษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโจทก์หรือจำเลยก็ยังสวยใสรับผิดชอบแล้วก็เคารพกฎหมายนะคะ เอฟ ซี ต่อไปนี้ระวังนะ ถ้าใครไม่เคารพกฎหมายเจ็บ แต่ถ้าเราผิดรับสารภาพเลยค่ะ เจ็บจ่ายเบาจบ แต่ถ้าเราเป็นจำเลยแล้วไม่รักษากฎหมายนะ เจ็บจ่ายหนักหมดตูดนะจ๊ะ อืม ก็น่าก็ซีซีเซียวๆเนาะโจทย์ โจทย์สกลนคร <laughs> กับจำเลยมุกดาหาร <laughs> เล่นได้ทุกบทนะก็เวลาเป็นจำเลยก็เสียงเบาๆหน่อยนะเออ เวลาเป็นโจทย์ก็เรียกร้องนู่นนี่นั่นได้นะอึ่งนะใจเย็นๆนะ เอฟ ซี ค่ะโอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เวลาไลฟ์สดไปเที่ยวก็เนาะไอ้พวกที่มาข่มขู่หน้าจอหยุดนะจ๊ะหยุดแม่สามดาว ดาวมหาลัยใช่ เป็นไงคะ สวยน่ารักเหมือนเดิมหรือเปล่าโลกโซเชียลเนี่ยบางทีก็ดีก็ดีไม่ดีก็นั่นแต่ว่าอยากชอบอ่าโลกบนดาวอังคารมากกว่านะเพราะว่าคำพิพากษานี่แบบมันสุดสุดกว่าเยอะ เออเออยิ่งคำพิพากษาออกมาแล้วนะไม่จ่ายค่าสินไหมก็นี่หมดตูดนะจ๊ะอึ่ง หมดตัวนะจะอึ่ง โอเคนะคะ เอฟ ซี ไฟกระพริบ วันนี้ไม่ไลฟ์สดนะก็จะพักผ่อนแล้วเพราะพรุ่งนี้ออกเดินทางเช้าเนาะไปเที่ยวกันเรื่อยๆนะใครเหงาก็อย่าลืมเข้ามาช่อง ป้าหยาด Channel นะคะหรือว่าช่อง เจ๊เพชรปอยเปตนะคะพรุ่งนี้ก็จะกลับสู่โหมดปกติแล้วค่ะเรื่องคดงคดี สามสี่ วันวันนี้ก็เคลียร์ เคลียร์เบาตัวโล่งเลยค่ะเป็นโจทก์ก็แสนดีเป็นจำเลยก็เคารพกฎหมายกันนะคะทุกคนใครอยากรู้ความจริงเข้ามาช่องนี้นะคะตอนนี้ประกาศตามหาตะกะแตนปาตังเกอเธอไปไหนมานับถอยหลังค่ะวันนี้เท่าไหร่ละสามเอ็ดหนึ่งสองสามสี่โอ้อีกสี่ห้าวันก็เจอกันนะจ๊ะนัดสืบแล้วนะสืบข่าวนี้ไม่ยากสืบข่าวนี้คงไม่ยากค่ะนะคะเพราะว่ามันมันคนละอย่างกันแต่ว่าถ้าเกิดสืบแบบว่าเออมีอะไรสลับซับซ้อนต่อจิ๊กซอว์ได้ก็เหนื่อยหน่อยรีบรับสารภาพไปเลยค่ะอย่ายืดเยื้อ <laughs> ก็ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอบคุณเอาทนายขอบคุณน้ำเปาขอบคุณหลายๆสิ่งหลายอย่างทำให้ อึ่งน้อยไปในจอมีความสุขนะคะ ไอชิถอดกิบเลยเด้อ เนี่ยผมเนี่ยพรุ่งนี้สระผมแต่เช้านะคะอืมเบื่อตัวเองจงโรยง ยิ่งดูก็ยิ่งสวยคนอะไรก็ไม่รู้เนาะ <laughs> เนาะเป็นโจทย์ก็สวยนะเป็นจำเลยก็น่ารัก <laughs> นี่แหละค่ะเขาเรียกว่ารสชาติชีวิตนะคะ เอฟ ซี แต่ทำยังไงให้เราฉลาดที่สุดก็คือ save ค่าใช้จ่าย save เวลานะคะแล้วก็รักษาสถานะทางกฎหมายให้ดีที่สุดเราไม่จำเป็นต้องเงินไปหว่านอะไรมากมายแล้วก็อย่าไปหวังอะไรมากมายกับเรื่องคดอกคดีนะอย่าไปเที่ยวแบบว่าอยากจะได้นู่นได้นี่เขาเยอะๆ เคารพศาลนะดีที่สุดจะบอกให้เลยนะเคารพศาล แล้วเราจะมีความสุขนะจ๊ะโอเคสำหรับคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์นะคะทุกคน สวยไหมคะ ใช้แอปอะไรเนี่ยสวยจัง เดี๋ยวก็บอกว่าใช้แอปอะไรสวยจังไม่ใช่เลยหรอกค่ะ เอฟ ซี ค่ะจะรอให้ครบแปดนาที ครบแปดนาทีนะคะหวังว่าโจทย์อธิบายแถลงนะคะแถลงให้ฟังก็จำเลยจำเลยรีบไปวางศาลนะแต่ก็ไม่ทันแล้วล่ะค่ะไปวางได้แต่ว่าเดี๋ยวก็ยังไงก็อุทธรณ์คดีอาญาด้วยนะจ๊ะไม่ใช่อุทธรณ์คดีแพ่งนะจ๊ะแล้วพบกันนะคะ เอฟ ซี ติดตามนะคะว่า โจทย์ป้าหยาดเนี่ยอุทธรณ์คดีอาญาข้อหาหมิ่นประมาทในการโฆษณาสามสองหก สามสองแปด สามเก้าสามคงไม่เกินสิ้นปีเรารอลุ้นกันนะคะ เพราะว่าเราอุทธรณ์ไปขอให้จำเลยรับโทษหนักเหมือนคดีใหญ่นะคะเราจะสู้แข่งกันกับคดีใหญ่นะคะจุบุจุบุ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ Good night ค่ะ